นี่สำหรับวันนี้ก็ได้มาทั้งหมดสามชุดด้วยกันนะ นะครับสำหรับรุ่นเกตมงคลนะครับผมปีสองห้าสองสี่นะ นะครับหลวงปู่โต๊ะทันปลุกเสกมวลสารนะแต่ ไม่ทันท่านเข้าร่วมพิธีนะครับแต่ปลุกเสกมวลสารทิ้งไว้นะ นะครับนี่ หนึ่งชุดก็จะได้ทั้งหมดสามพิมพ์ด้วยกันนะทุกคน นี่ มีพิมพ์คะแนนนางพญาแล้วก็พระปิดตานะครับ นี่นะสวยๆเลย ก็ได้มาทั้งหมดสาม สามชุดด้วยกันนะ นี่ใครสนใจฝากได้นะครับทุกคนนะฝากได้นะครับยินดียินดีรับฝากนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะส่งให้นะครับผม นะโอเค นี่สามชุดด้วยกันนะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ วัดประดู่ฉิมพีนะนะครับ ก็มาชมวัตถุมงคลนะรุ่น เก่าๆนะครับแล้วก็รุ่นใหม่นะของหลวงปู่โต๊ะกันใครรู้จักหลวงปู่โต๊ะบ้างนะครับผมเนี่ยก็เดี๋ยวพามาอัปเดตวัตถุมงคลกันนะครับของหลวงปู่โต๊ะนะนี่ ถึงกันแล้วนี่จุดบูชาวัตถุมงคลของทางวัดนะครับก็ มี เอฟ ซี ฝากเช่ามานะครับผมก็เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับด้านในนะ นี่เลยนะครับ
มีอ่านครั้งหนึ่งว่าอะไรอ่ะเขา คิวเขาไม่เขาเขาอะไรนะ
อันนี้เป็นรูปเหมือนนะครับ สองสองหมื่นเจ็ดเนี่ย สองหมื่นเจ็ด ตู้ก็พันสองนะครับแยกกันนะข้างในเป็นพระประธาน ตู้พันเก้านะครับพระนี่องค์ละ สี่หมื่นเจ็ด อันนี้ก็หมื่นห้านะครับ พระประธาน นี่รูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับผม ตู้นี้เจ็ดร้อยนะ อันนี้องค์เล็กนิดนึงเจ็ดพันห้า ตู้สี่ร้อย นี่เป็นรุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่ ปีหกหก นี่ชุบทอง นี่ชุบทอง นี่องค์เท่าไหร่ครับพี่
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดนะอันนี้สองหมื่นแปด อันนี้บูรณะอุโบสถ นะครับ ปิดตา ตะกรุด สามดอกแปดพันเก้า นี่แล้วก็เป็นพระศิวลีหนึ่งหมื่นบาท นี่นะแล้วก็เหรียญโชคดี สามร้อยนะครับ ด้านบนก็ห้าร้อย นะครับแล้วก็เนื้อเงินนนพันแปด
เหมือนเหมือนเหมือนที่ตลาดวัดประดู่อะ
นี่
เอาปลาบึกมาตัวเดียวขายแค่ตัวเดียวไม่ต้องขายอื่นๆเพราะว่าตัวเดียวเต็มรถเลย
หนึ่งพันนะครับเนื้อเงินสามพันด้านบนนะ นี่อันนี้ด้านล่างพันหนึ่งนะครับ ทองแดงนี่สี่ร้อย จำนำนี่เนื้อนวะเปล่าครับหลวงพี่ ใช่นะเนื้อนวะนะหนึ่งพันบาท แล้วก็มีพระปิดตานะครับมีกันตั้งแต่ห้าร้อยหนึ่งพันพันหก นะครับอยู่ที่ตะกรุดนะนะครับ ตะกรุดเงินตะกรุดทองนะตะกรุดทองก็ พันหกนะตะกรุดเงินก็หนึ่งพันนะครับ ถ้าตะกรุดคู่เลยก็สามพัน เนี่ยสามพันสองพันหนึ่งนะครับ พระปิดตา อันนี้ก็สามร้อยนะ องค์เล็กลงมานิดนึงพิมพ์อะไรครับหลวงพี่องค์เล็ก
อ๋อเป็นน้ำน้ำ
ยันดวงเล็ก
น้ำปกติ
ๆยันดงเล็กนะยันดงเล็กนะครับสามร้อย
ได้
ตะกรุดเงินก็ห้าร้อยนะครับแล้วก็
ไม่ยิน กับ
เนื้อตะกรุดทองคำนี่ก็
สองเจ้าวาด
พันพันสอง
มีปสาม
แล้วก็ตะกรุดคู่นะสองพันแปดคู่นี่มีเงินเงินเงินทองแล้วก็ เงินทองนี่พันแปดนะครับถ้าถ้าทองคู่เนี่ยสองพันแปด
ได้ได้ได้จ้ะจ้ะเป็นเป็น
อืมอันนี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะอันนี้พิมพ์อะไรครับ อันนี้ครับ
อ๋อได้ได้หมดแต่หมดแต่น้ำชา
ข้างล่างเป็นเงินล้าน
เงินล้านนะปิดตาเงินล้าน นะมีตั้งแต่ห้าร้อยพันหนึ่งนะพันหนึ่งก็ตะกรุด เงินนะครับพันห้าก็ตะกรุดทอง
อ๋อได้
ตะกรุดคู่ก็
ไม่เป็นไรหรอก
สองพันหนึ่งนะครับ นะครับถ้าทองคู่ก็สามพัน
ใช่บางบางบางท่านก็จะไม่ฉันน้ำเย็นก็จะเป็น
ด้านบนนี้ครับถึง
หนึ่งแล้วก็
ปลดหนี้
ปลดหนี้นะ
อ่าแล้วก็แล้วก็น้ำ
ปิดตาปลดหนี้นะครับมีสองเนื้อด้วยกัน เนื้ออะไรกับเนื้ออะไรครับ
อ่าเกสรกับ
ก็วัดประดู่ไงจ๊ะ
ใบลาน
เกสรเกสรสีน้ำตาลนะ
ใช่
ใบลานสีดำ อ่า
จ้า ที่ที่ที่อาม่าเจอวันนั้นนะจ๊ะ จ้า
นะครับ
อ่าจ้า จ้า จ้าโอเคจ้า
มีพระศิวลีสี่ร้อย แปดร้อยนะครับ พันห้านะครับ
ลงเหล็กลงเหล็ก
สามพันสองพันหนึ่ง
มาด้วยเหรอ
นี่นะ
มาด้วยเหรออะไรมา เด็กอ่ะอ๋อมาอ๋อ
เดี๋ยวไปดูรุ่นเก่ากันหน่อยครับ ก็จะเป็นรุ่นเก่าๆนะ มีหลายราคาเลยนะครับนี่สี่หมื่นสี่หมื่นสองนะดูเองเลยนะเนี่ย เก้าหมื่นห้านะครับแสนสอง พร้อมเลี่ยมกรอบทอง
เดี๋ยวนี้พันทิปก็เงียบแล้วเด็ก
นี่นะครับ
เงียบไม่มีคนเลยอย่าไปเดอะมอลล์หมดแล้ว
นี่นะ โอ้รุ่นเก่าๆทั้งนั้นเลยนะลองดูกันเอานะฮะ
ฮะ
มีรุ่นไหนโดนใจบ้างนะครับนี่สามหมื่นแปด
ปกติ ทั่วไป
ปีสองห้าสองสอง
เพราะเห็นเดอะมอลล์เปิดอย่างนี้น่าจะ มีกระแสดีๆ แต่ดูเดอะมอลล์น่าจะอยู่ยาวอ่ะ
นะ ล็อกเก็ตล็อกเก็ตสองหมื่นห้า ลูกอมสี่ร้อย
ไป ผมว่าผมว่ามาตรฐานไม่ดีกว่าสี่แน่นอน
รูปเหมือนแปดร้อยนะครับ แล้วก็พันสอง
เออ
ด้านล่างนี่ก็หมื่นสาม
เดี๋ยวมันต้องมีจัดประกวดแน่สมาคมขอจัดประกวด
นี่ล็อกเก็ตหมื่นห้า ครับ
เดอะมอลล์ท่าพระไอ้เดอะมอลล์บางแค
นี่นี่ทองคำ เนื้อทองคำเลขยี่สิบสาม
อ้าวเดี๋ยว ส่งองค์ไหนเปล่าโต๊ะกลางเนี่ย
แสนสี่ อันนี้นี่เกตมงคลนะครับนี่เกตมงคลหนึ่งพันบาท
ส่งใช่ไหมสัมภาษณ์ใช่ไหม เดี๋ยวเจอกัน
นี่หนึ่งพันบาท
ลืมเรา
ฮะ
มีแบบเป็นชุดนะครับแล้วก็เป็นแบบเดี่ยว
เล็งไว้นะ องค์ไหน ฮะองค์ที่คอใครเรา
นี่สวยๆเลยนะนี่ห้าร้อยห้าร้อยร้อยแปดปีนะห้าร้อย
ได้อยู่แล้ว
ตรงไหนตรงที่คอ
นะครับ นี่ร้อยแปดปีหนึ่งพัน
หรือจะเจอเดี๋ยวองค์ที่คอแดงอุเทนจะส่ง
มีตะกรุดคู่ด้วยนะครับนี่ตะกรุดคู่หนึ่งพัน ด้านบนสองพันห้านะกับเจ็ดร้อย
แพ้ต่อยเจ้าของเลย
นี่นะ
หายสับสูญไปเลย
ร้อย
ต้องหายเลยพี่
ฮะ
ต้องหาย
ด้านนี้ก็เป็นร้อยแปดปีนะครับร้อยแปดปีนะ
แม่งเล่นตัวเยอะ
ปิดตาพระปิดตาห้าร้อยนะครับอันนี้
ยังไงนี่เบอร์อะไรนะ
สี่สี่
ร้อยสิบเอ็ดปีนะร้อยสิบเอ็ดปี
คู่
อ้าวแล้วบอกสี่ห้า
ปีสี่หนึ่งนะครับปีสี่หนึ่ง
สี่สี่
อะไรอะไรวันนั้นบอกสี่ห้า
ร้อยสิบเอ็ดปี มีสองผิวเด่นสองเนื้อ
สี่ห้า
ตัวอะไรไม่รู้จำไม่ได้
สี่สี่
ไม่มีอะไรจะซื้อต้องซื้อที่
นั่นมันก็ยก
นี่อันนี้
เบา
ร้อยสิบเอ็ดปีเหมือนกันเจ็ดร้อย มีตะกรุดนะครับมีตะกรุด ด้านบนก็ห้าพัน ตะกรุดห้าดอก
สี่ห้า
ได้สององค์เลย
เรารวมกันได้เก้า
นะครับ
มั่ว
ร้อยสิบเอ็ดปีนี่หนึ่งพันบาท มีตะกรุดคู่
ก็สี่สี่
ก็จะมีห้องหลวงปู่เอี่ยมเลยนะนี่
พูดไปเกมก็ซื้อไม่ได้อยู่ดีมึงบอกมึงบอกนั้นสิบกว่า
หลวงปู่โตร่วมปลุกเสกนะเป็นประธานในพิธีนะ
แล้วกูซื้อยี่สิบกว่ามึงก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
นะครับนี่
ถูกป่ะ
อ่าเดี๋ยว
สวยเลยนี่หกร้อยนะแบบเลี่ยมถ้าเลี่ยมแล้วหกร้อย
มันจะไปขาย
มึงซื้อมึงจะซื้อเท่าไหร่อ่ะถามจริง
มีปิดตาด้วยปิดตา
ต้องคำนวณถอยหลังดูว่า ผมจะเหลือทุนเจ้าแม่นิมเท่าไหร่แล้วผมขายได้ไหมถูกป่ะ แต่จริงๆอ่ะผม
อะไรกับผมไม่ได้เลย
นี่รุ่นเก่าๆ
ก็ถูกก็มันเรียงสี่องค์อยู่แล้วอ่ะแต่ว่าไอ้ขององค์นั้นมันไอ้ไอ้ช้างมันไปจบก่อนไง
โอ้สวยๆเลยทุกคนนะ รุ่นเก่าๆนะ มาดูกันได้นะครับ นะครับใครที่เป็นเซียนนะ
พี่อาคือใครวะ นั่นมันเดินมาเผลอๆเป็นของพี่มอสบางรัก
เหรอ
พี่มอสพี่มอสก็กลับมาขาย
เลี่ยมพร้อมเลี่ยมทองเลย
ฮัลโหลครับ เอ่อได้ครับเวลาเวลาเฮียได้ระบุมาไหมเอ่ยเวลาส่งเฮียเมื่อกี้เฮียบอกผม เก้าโมงครึ่งนะโอเค อ่าอันนี้บิลสุดท้ายโอนยอดตามบิลสุดท้ายเลยถูกไหมครับ
นี่นะครับ ก็อาจจะไม่รู้รุ่นนะ
เพราะยังดวงเขาก็อยู่
อันนี้อันนี้คือปูนเนี่ยปูนเนี่ยก็คือเป็นกันซึมอยู่แล้วเนาะ
นะครับลองดูกันได้นะครับนะ มีทั้งเสมาทั้ง
โน่น
พระปิดตานะครับมีหลายรุ่นเลย
โอเคครับได้ครับ
เออมีด้วย
มีรุ่นเก่าๆเลยนะ
ครับโอนเงินเลยเฮียจองได้เลยครับคุณจองเลยเดี๋ยวโอนเงินเดี๋ยวนี้เลย
โหตอนนี้องค์ผมไม่เคไม่เปิดดีกว่า
ขายได้ยัง
ขายได้เขาคนมันยังไม่เจอของคนจริงไง
ผมกำไรวันนิดเดียวหมื่นหมื่นห้า
เหรอทำไมเราไม่กำไรเยอะวะ
ผมไม่ขายผมบอกไม่ได้กูเป็นเซียนพระกูจะเอามึงแล้วตั้งแต่
อ๋อซื้อมาสามแสนกว่า
บอกไม่ได้เป็นเซียนพระ
ก็หลังจากที่เช่านะวัตถุมงคลเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะก็อย่าลืมนะขึ้นไปกราบหลวงปู่ด้านบนนะ นะครับนี่ที่ศาลา นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ด้านบนเลยขึ้นไปด้านบนครับ นะก็อยู่ติดกับ คลองนะครับนี่มีเรือแล่นไปมานะครับ เดี๋ยวไปดูปฏิทินยังเหลืออยู่ไหม ปฏิทินน่าจะไม่เหลือนะ นี่นะครับก็มากราบไหว้กันได้นะ บริเวณด้านบนศาลานะนี่
เอออันนี้น่าจะเป็นเสียงวิ่งไปเนี่ย
ปฏิทินก็หมดแล้วนะครับ ปฏิทินไม่มีแล้วนะ นี่มาด้านบนนี้ ก็เช่าวัตถุมงคลมาแล้ว ให้หลวงปู่อธิษฐานจิตอีกรอบนึงนะครับ สาธุครับสาธุ เดี๋ยวเอามาด้านหลังกันเลยนะ นี่ อันนี้เป็นรูปเหมือนนะ รูปเหมือนหลวงปู่โตะ อ่ะด้านนี้เป็น อัฐินะครับหลวงปู่โตนะครับทุกคนนะสาธุ นะครับ นี่เลย ไปเดี๋ยวพาไปดู นี่อันนี้นี่นี่บาท บาทน้ำมนต์หลวงปู่โต นี่มีรุ่นเก่าๆนะด้านนอกนี่นะ นะครับ มีบาทน้ำมนต์บาทน้ำมนต์ ไปเดี๋ยว นี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูอันนี้ นะครับ ไม่มีปฏิทินนะทุกคน ปฏิทินหมดเลย ก็เรียนเชิญ ทุกท่านทุกคนนะ มาทำบุญที่ วัดประดู่ฉิมพีนะหลวงปู่โต๊ะมากราบไหว้หลวงปู่โต๊ะกันได้ นะนะครับ ผมก็มาหลายครั้งแล้วนะครับทุกคนนะก็ใครสนใจวัตถุมงคลนะครับผมไม่ว่าวัดไหนนะ นะสามารถ แจ้งมาได้เลยนะผม ยินดีเป็นสะพานบุญให้นะครับ นะไปเช่าให้ได้ นะครับ นี่เลย อ่ะเดี๋ยวไปดูวัตถุมงคลกัน นี่สำหรับวันนี้ก็ได้มาทั้งหมดสามชุดด้วยกันนะ นะครับสำหรับรุ่นเกตมงคลนะครับผมปีสองห้าสองสี่นะ นะครับหลวงปู่โต๊ะทันปลุกเสกมวลสารนะแต่ ไม่ทันท่านเข้าร่วมพิธีนะครับแต่ปลุกเสกมวลสารทิ้งไว้นะ นะครับนี่ หนึ่งชุดก็จะได้ทั้งหมดสามพิมพ์ด้วยกันนะทุกคน นี่ มีพิมพ์คะแนนนางพญาแล้วก็พระปิดตานะครับ นี่นะสวยๆเลย ก็ได้มาทั้งหมดสาม สามชุดด้วยกันนะ นี่ใครสนใจฝากได้นะครับทุกคนนะฝากได้นะครับยินดียินดีรับฝากนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะส่งให้นะครับผม นะโอเค นี่สามชุดด้วยกันนะ